ชื่อ น้ำพันนีสมพรจิตนาการ ค่ะน้อยก็เป็นคนไทยค่ะ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็ได้มาฝึกมาปฏิบัติที่นี่ ก็ได้เข้าใจในการปฏิบัตินะคะก็จะมาเล่าความรู้สึกให้ ทายาทได้ฟังกันค่ะ ความรู้สึกของข้าน้อยที่ได้มาปฏิบัติที่นี่นะคะ ครั้งแรกที่ข้าน้อยมาก็ มีความเสียใจนะคะมีความเสียใจ ที่ อะไรที่ไม่สมหวังกับเราก็นอนคิดเสียใจนะคะก็เลยได้มาปฏิบัติที่นี่ต้อง ขอบคุณนะคะที่ผู้พามาก็คือพี่เกียงคำ ได้ส่งมาปฏิบัติที่หลัก38การปฏิบัติที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ข้าน้อยก็เป็นคนที่แสวงหา การปฏิบัติตลอดเวลานะคะ อยู่บ้านก็ปฏิบัตินะคะสวดมนต์นะคะ ชินบัญชรหรือพระหุมาการตลอดเวลานะคะแต่ก็ไม่เข้าใจ พอมาที่นี่มาเจอแม่พระผู้รู้นะคะพระแม่เมตตา คำสั่งสอนให้เราสอนตัวเองค่ะนะคะ ข้าน้อยก็เลยเข้าใจเราเอาคำสั่งสอนของท่านมาดูตัวเองว่า เรา ทำถึงตรงไหนแล้วเราได้ถึงตรงไหนแล้วนะคะข้าน้อยก็เลยได้ ปฏิบัติตามหนังสือแล้วก็ฟังธรรมะของแม่พระทุกวันนะคะฟังท่านแล้วก็ระลึกรู้สึก เพราะตัวเองมัน ปฏิบัติมาไม่รู้ไม่แจ้งสักทีค่ะยังมืดยังบอดอยู่นะคะพอมาที่นี่ ข้าน้อยได้ปฏิบัติพอถึง7 วัน ข้าน้อยก็ได้ระลึกรู้สึก ตอนนั่งกรรมฐานนะคะกรรมฐานที่ ท่านสอนกรรมฐานให้ระลึกรู้สึก กั้นลมหายใจ20 ครั้ง ข้าน้อยก็ได้ตรงนั้นแล้วก็40ครั้ง แล้วก็ระลึก ลมหายใจเข้าออก ตาม รู้สึกธรรมดาที่ลมหายใจของเรานะคะ ข้าน้อยปฏิบัติตรงนี้มา ก็เริ่มเข้าใจว่าที่ตัวเองปฏิบัติที่ผ่านมา ไม่เข้าใจการปฏิบัติเลยนะคะหาตัวเองไม่เจอนะคะ พอมาที่นี่เลยมองเห็นว่า แม่พระผู้รู้ท่านรู้จริงรู้แท้ ข้าน้อยก็อยากให้ทุกท่านที่ ยังไม่รู้จักท่านก็อยากให้เข้ามานะคะอยากให้เข้ามาปฏิบัติเพื่อเอาตัวเองออกจากความทุกข์นะคะ ทุกคนมีทุกข์นะคะทุกข์ไม่เหมือนกันนะรวยก็ทุกข์จนก็ทุกข์ ทุกข์ไม่เหมือนกัน แต่ อยากให้มารับปฏิบัติตรงนี้เพื่อ ให้เห็นตัวเองนะคะอยู่กับตัวรู้อยู่กับความรู้สึก การเดินจงกรมที่นี่สอนเข้าใจนะคะ แต่ก่อนข้าน้อยเดินจงกรม ข้าน้อยก็เดินย่างธรรมดา ยุบหนอพองหนอใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ยกรู้สึกนะคะ ย่างรู้สึก ยกเหยียบรู้สึก เหยียบแน่นๆ รู้สึก มันเข้าไปในหัวใจของเรานะคะ ระลึกรู้สึกเหยียบแน่นๆ ไป มันเข้าไปในจิตนะ ในจิตของเรา เราระลึกได้ว่าเรายกย่างเหยียบ เรารู้สึก มันไม่เหมือนกันในการที่ปฏิบัติก่อนๆ มานะคะ ข้าน้อยก็ขอขอบคุณที่ได้มาเจอที่นี่หลัก 38 นี้ก็มีบุญบารมีมากมายนะคะ ก็การปฏิบัติที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ที่นี่เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ครั้งแรกข้าน้อยมา ข้าน้อยจะทุกข์มาก แต่ตอนนี้ข้าน้อยผ่าไม่มีเลยนะคะ รู้แต่รู้สึกนะคะ รู้ระลึกแต่รู้สึก รู้สึก พอข้าน้อยนั่งกรรมฐานนะคะ ข้าน้อยจะระลึกไปถึงที่ข้าน้อยเคยทำผิดที่แม่พระสอนนะคะ ระลึกไปขอขมากรรมนะคะ ทำกับใคร ทำกับใคร แล้วก็ระลึกไปขออโหสิกรรม ขอขมากรรม แล้วก็รู้สึก รู้สึก ก็ให้ทุกคนที่เราทำผิดกับเขาก็ให้พ้นทุกข์ถึงสุข ให้แจ้งให้สว่าง ให้หลุดให้พ้นด้วยกันทั้งหมดเถิด เราทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ ทำได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ เพราะว่าแม่พระท่านให้เราชำระกรรมเอง แล้วก็ถ้าเราชำระไม่ได้ ท่านก็ช่วยเรานะคะ ก็อยากให้พี่น้องทุกคนทั้งชาวไทย ชาวโลก หรือชาวลาวนะคะ มาเถอะค่ะ มาร่วมปฏิบัติเพื่อเอาตัวเองออกจากทุกข์ เพื่อให้ตัวเองพ้นทุกข์ ตรงนี้เป็นของแท้ของจริงค่ะ ข้าน้อยก็เป็นคนที่มีฤทธิ์อำนาจเยอะแยะมากมายนะคะ ก็มาสละออก ตอนนี้ก็สละออกที่นี่ แล้วก็ที่บ้านกำลังสละอยู่นะคะ กำลังจัดเตรียมสถานที่ที่บ้านเพื่อจะกลับไปปฏิบัติธรรมเหมือนแม่พระสั่งสอนทุกอย่าง แล้วก็เอาปึ้มของท่านไปสอนตัวเองเพื่อให้พี่น้องของเราออกจากทุกข์นะคะ ก็จะได้ระลึกรู้สึกตลอดเวลานะคะ ให้ทุกท่านนั่งรู้สึก นอนรู้สึก ทำอะไรก็รู้สึกนะคะ นี่แหละค่ะ แม้แต่ปวดแขนปวดขาหรือปวดตรงไหนนะคะ ระลึกไปรู้สึกแล้วก็กำหนดลมหายใจเอาออกมาได้ผลค่ะนะคะ ข้าน้อยก็ขอขอบคุณ พ่อครัวแม่ครัวนะคะพ่อครูแม่ครูแล้วก็สถานที่หลัก38ที่ได้ต้อนรับขน้อยอย่างดีแล้วก็ขอบคุณแม่พระเมตตาได้เมตตาแล้วก็ขอบคุณพ่อพระแม่พระ ที่ได้เมตตาได้ขน้อยได้มาปฏิบัติได้ตัวเองได้หลุดพ้นตอนนี้คือก็ถือว่าหลุดพ้นนะคะความทุกข์ไม่มีมีแต่ระลึกรู้สึก ก็ขอบคุณค่ะบุญกุศลใด ที่ขน้อยได้ทำตั้งแต่อดีตและปัจจุบันและวันนี้ขน้อยขอให้ บุญของขน้อยได้ถึงญาติธรรมทุกคนให้พ้นทุกข์ถึงสุขให้แจ้งให้สว่างให้ถึงปณิพานด้วยกันเถิดสาธุสาธุสาธุ